มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มหน้าใสสกายวงรวีที่เพิ่งจะครบรอบวันเกิด 22 ปีเต็มไปเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ถือโอกาสทำบุญโดยการนำเงินที่เปิดรับบริจาคจำนวน 404,452 บาท แบ่งสรรปันส่วนไปมอบให้กับโครงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย และมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการค่ะ รวมทั้งสิ้นจำนวน 200,000 บาท หนุ่มสกายจะปลื้มใจขนาดไหนไปฟังจากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
22 ขวบครับผมก็ วันนี้นำเงินที่ ได้รับบริจาคนะครับจาก ชื่อโครงการนะครับ Sky the 22nd Birthday Charity นะครับก็ได้เงินทั้งหมดประมาณ 404,000 กว่าบาทใช่ครับ ปีนี้เกิดความคิดที่ว่าเฮ้ยเราอยากทำร่วมกับแฟนคลับ ทุกคนใช่ฮะเราก็เลยแบบ ปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากแบบมีส่วนร่วมในการทำบุญกับทุกคน แล้วก็เลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาใช่ฮะก็เลยเชิญชวนแฟนคลับทุกคนให้มาทำบุญด้วยกัน จริงๆอ่ะปีเนี้ยผมจะจัดแฟนมีตด้วย ที่ตอนแรกมีแบบประกาศไปแล้ว แล้วก็มาเกิดเจอโควิดพอดีก็เลยแบบว่าต้องพับโปรเจกต์ไปเลยใช่ฮะก็เลยแบบ ทำอันนี้ร่วมกัน ปกติเวลาเราเลื่อน story IG อย่างเงี้ยหน้า feed มันจะแบบ ขึ้น ad มาใช่ไหมแต่เราเลื่อนนะวันนั้นนะนั่งเลื่อนทั้งวันโอ้โหเลื่อนไปเป็นชั่วโมงทำไมมันไม่ขึ้นเลยนะ ไปเจอที่แฟนคลับแท็กมาถึงเห็น
เออ
ใช่ฮะก็แบบ
ตอนเห็นครั้งแรกว่าโอ้โหมันเยอะขนาดนั้น
ใช่ฮะก็ตอนแรกก็ตกใจตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ ad ของลูกค้าที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เฮ้ยอะไรเนี่ยวันเกิดเฮ้ยวันเกิด
รถเมล์ของสกายนะ
ใช่ใช่
รถเมล์ของสกาย
หล่อและใจบุญไม่พอนะคะ ยังขยันมากอีกต่างหากค่ะ เพราะล่าสุดหนุ่มสกายก็สามารถเรียนจบปริญญาตรีในระยะเวลา
Okay.
4 ปี จากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แววมาว่าชวดเกียรตินิยมไปแค่นิดเดียวเท่านั้น เจ้าตัวจะแอบเสียดายบ้างหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
เกรดเพิ่งออกสดสดร้อนๆเลย ตอนแรกก็เสียวเหมือนกันเพราะตอนแรกอาจารย์บอกว่ามีคนได้ต่ำกว่า C คือมันถ้าได้ต่ำกว่า C อ่ะมันจะแบบต้อง regrade ไปโรงเรียนใหม่ ใจแป้วแล้วอาจารย์ส่งมาอย่างนี้ผมก็เหวอสิครับอย่างเงี้ยใช่ แล้วปรากฏวันถัดมาก็เนี่ยประกาศเกรดเลยออกทีเดียว3ตัวรวดเลย
เออ
จริงๆก็รอลุ้นครับ แต่แบบ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายครับเพราะว่ากลัวจะผิดหวังเหมือนกัน <laughs> ใช่ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว
แต่พอมันศูนย์จุดกว่าอย่างเงี้ยมันรู้สึกเสียดายไหมแม่เสียดายไหม
ก็เสียดายอยู่ <laughs> ก็เสียดายอยู่ครับ ใช่ก็โอเคแล้วฮะดีใจนะฮะตอนแรกก็เฮ้ยต้องไปเรียนอีกเทอมปะเนี่ย <laughs> รอดแล้วเว้ยครับเฮ้ยไม่พูดเว้ย รอดแล้วครับ จบช่วงโควิดพอดี เรียนออนไลน์ไปจบพอดีครับ